3เสน่ห์ของผู้หญิงครับที่ผู้ชายจะวิ่งไล่ตามเสน่ห์แรกครับมาจากคำว่าสวยงามหรือ feminine energy มันเป็นพลังของผู้หญิงในร่างของเขาเรียกว่า body language ครับสายตาท่าทางการพวกเสียงสงเสียงสองความอ่อนช้อยการออดอ้อนอะไรแบบนี้ สิ่งเหล่านี้ผู้ชายทำไม่ได้ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะตัวของผู้หญิง ดังนั้นเรียนในการทำซะนะครับถ้าคุณทำเป็นผู้ชายจะตามมาดูคุณ และดังนั้นคุณจะใช้เสน่ห์ข้อที่ 2 เขาเรียกว่า secure ผู้ชายชอบผู้หญิงที่มั่นคงทางอารมณ์นะไอ้พวกที่แบบอยู่ไหนทำอะไรนะวิดแวดวิดแวดทำไปกับใครอะนอยตลอดเวลาอยู่แล้วมันรู้สึกว่าแบบมันอยู่แล้ว paranoid อะนะครับแบบนี้มันเหมือนมีตัวอะไรมันจี้จี้จี้อยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าคุณ secure นิ่งๆใช้ชีวิตของคุณยิ้มยิ้มทำตัวแบบ queen queen หน่อยนะฮะอันนี้แหละผู้ชายอยากจะวิ่งไล่ตาม 3 ครับเสน่ห์ของความดึงดูด อย่าไปวิ่งไล่ตามใครใช้วิธี attract หรือดึงดูดเขาแทน ดึงดูดจากไลฟ์สไตล์ดึงดูดจากความคิด ดึงดูดจากการใช้ชีวิต พาเขาไปเจออะไรในโลกนี้ที่เขาไม่เคยเจอทั้งทางด้านอารมณ์ ทั้งทางด้าน moment ต่างๆ ถ้าคุณทำครบเดี๋ยวเขาจะค่อยๆ เรียกว่าคืบคลานเข้ามาในชีวิตคุณเอง อยากทำเป็นหมดเนี่ยนะ ลองไปเรียนคอร์สที่หลงดูสักหนึ่งที การันตีเดี๋ยวก็เป็น